สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งครับผม คลิปนี้ก็เป็นแป้งจัมโบ้นะครับท่านผู้ชม 850 ครับ ก็จะที่ว่าใส่เอาโฟล์คลิฟต์ขึ้นเอานะครับ ไม่ได้ใช้คนขึ้นนะครับ เฮ้ยพอแววขึ้นไหนบ่งามเลยวะบ่สวยเลย เที่ยวนี้ก็เลยได้ใส่สเตย์แบบทุกจัมโบ้เลยนู่นครับ เข้าไปอีกแล้วครับลุงชัยกิจนั่นก็เป็นเบอร์11นะครับ ไปด้วยกัน คนล่างรถผมล่างเอาไว้พี่น้องสมัยเรา ไปลงบอกอยู่บ้านวะนี่โอ้ย สัวบอกลงเบิดรถนะครับ เบิดเบียร์เกือบ2 ลังว่ะ ลูกของที่ผมมีบ่กินแบบนี้อีกแล้วนะครับ กินแล้วมันทรมานตัวเองไงครับ เมาข้างไปพี่น้องนอนอย่างเดียวปั้นเนี่ยหอกระดับเคียงวังคุ้มผ่ายแหละ ใครตัวคุ้มผ่าได้อยู่อ่ะ นี่ครับสเตย์ใส่หมด ทุกแถวเลยนะครับหนึ่งข้างบน1 2 3 4 5 6 7นะครับ กันไม่ดีกว่าแก้ครับ แป้งจัมโบ้นะครับ แต่ว่าเข้าเจ้าเคยบ่ใส่กะเข้าเจ้าก็ใส่หน่อยก็ละ มาดูท้ายครับ แล้วๆก็สินอนซะก่อนดอกพี่น้องบ่ทันได้ไปดอก ว่าสิได้เรียนแต่เว้นว่าสิเตรียมสดให้เบิ่ง บ่ได้เบิ่งดอกปวดหัวสแมัเราสแมัเบียร์ นี่ครับ ปกติข้างบนผมจะไม่ใส่สายสตรีนะครับ เที่ยวนี้ใส่เลย ดูแล้วก็ น่าจะปลอดภัยกว่ากัน นะครับเป็นเยียงๆวะพี่น้องนะครับ เป็นเยียงๆ ตรงกลางนี่แววเว้นไว้หลายโพด ว่างว่าขิดกันนะเนี่ย ระหว่างสองลูกเนี่ยห่างเป็นพี่เนาะเป็นคืบเนาะ เห็นว่าลูกนี่สวดออกแล้ว แต่ก็บ่เป็นหยังครับผมใส่สเตย์เบิดทุกตรงเลยนะครับ คิดว่าบ่น่าจะมีปัญหา แต่ทุกเทียผมใส่6 เส้นเนี่ย6 เส้น5 เส้นนี่ครับ8ชามาแล้ว อันนี้มีแต่ลมนะครับท่านผู้ชมไอ้ตู่เราก็ใส่5 เส้นนี่ก็ตามสไตล์เขาเจ้าแหละครับ แต่ว่าผมบ่มั่นใจด้วย ออกมาก็ฉีดน้ำล้างรถครับเพราะว่ามันฝุ่นแป้งจับน้ำหัวรถนะครับ เพิ่นกับบ่ว่านะครับอยู่นี่ดีดีบ่ครับอยู่เนี่ย ผมบ่ไปเรียนไสกันแม่นผมมีรถอ่ะผมประจำอยู่นี่เลย <laughs> ไล่หนีบ่หนีวะคันแม่นผมมีรถไหม <laughs> ข้างบนเราก็บ่ใส่แต่ว่าของผมใส่นะครับ ผมบ่มั่นใจนะพี่น้องถึงไปเจ้าของก็ดีถึงเสมีย เบียร์นะครับ ถึง เมื่อคืนนี้เอาลงแล้ว ลงปูนแล้วเที่ยงคืน นะครับไปกินต่ออีก อยู่บ้านอีกซื้อสิ้น มาก้อยนะครับ อ๋อเจ้าขาหลังเที่ยงคืนเนาะซื้อสิ้นมาก้อยอีก ตี 2ตี 3เบียร์กินบ่เบิดเหลือ3 ขวด กับคนงานแหละครับกับน้องอยู่บ้านหลายหลายคนนะครับ กับน้องๆอยู่บ้าน ไอ้เงาก็กำลังใส่อยู่ครับปุ่น นี่ก็จะเป็นรถ ไอ้เจ้ามาส่งมันนะครับ โอ้ใส่หาเสียนคือมาตรฐานแล้ววะ แจ๋วเลย นี่ครับ ทำแบบนี้ดีไหม ผมจะไปเฮ็ดนี่แหละผมจะเฮ็ดแบบนี้แหละที่คันที่ไปเฮ็ดดีนี่ จะใส่แบบนี้นะครับ บางฝุ่นเบอร์11สวยงามนะครับ ไอ้ตู่แล้วดึงข้างเดียวหมดเลยตัวนี้ของผมจะเป็นดึงสลับนะครับ อย่าแยกฟังนั่นแยกฟังนี่นะครับของผม แยก3ห้อง แล้วแยกทางเดียวเลยตัวนี้ เฮ็ดหยังอีก
ไปสวยกว่ากัน ผ้า
บ่ทันแล้วติ
แล้ว
บ่ได้เกี่ยวกับสวยบ่สวยดอก ว่าแต่ฮอด เอาไว้ นั่นเห็นว่าสวยนี่ยอมแพ้หล่ายอมแพ้
เราเชื่อไปถึง
ว่าแต่ฮอดพอ บ่ตะเกียบ่ให้เงินจักเที่ยไหมคุ้มผ้างามก็ได้ คุ้มผ้างามว่าเอาไปอีก300บ่ว่าเที่ย <laughs> ลองว่าคุ้มผ้างามเอาไปอีก300ได้ตั้มวางอีกเด้อ ว่าสิรีดโอ้แต่พอไอ้เปียกก็เฮ็ดงามนี่เนาะ ไอ้เปียกนี่รีดคุ้มผ้าโอ้แน่นอนกับเตียววัดเนี่ย ว่าที่ล้างรถก็ถึงปวดหัว ถึงฝนก็สิตกครับพี่น้องมืด ครึ้มมาเลยครับมื้อนี้เอาที่สุดนะครับ เพิ่งจะดับเครื่องนะครับเนี่ย เพียงแน่นว่านอน ตั้งแต่สั่งเข้าไปว่า จนคุ้มผ้าเดี๋ยวนี้บ่าย 3แล้ว <laughs> บ่ทันได้ไปไส เดี๋ยวนี้ก็สิบ่ทันไปแล้ว สิไปกินข้าวแล้วอาบน้ำแล้วก็ดึกๆยังสิออกวันเถอะ
ไปตามเวลาเลยเนาะเขาไปเลยต้องกับลงวินแรกไปไอ้กับวินสองมึงยาววินสาม ไปดึกๆเลย
ถ้าไปเรื่อยๆเพียงผมมาพอเขาเฮ็ดทางนี้
ก็ยังว่ากับเขาถ่ายพร้อมกันกับตัวกับลงคิวหนึ่งไอ้คิวสองมึงยาววินสาม
โอเคเลยโอเคเลยไปสิเลี้ยงเบียร์อีกกินวะ
ยังมาสวนกินเรา
เดี๋ยวนี้ถือกินนี่ก็เห็นขวดก็ยังแย่อยู่นะ ปวดหัว
เรามันก็เลยเดินไม่ค่อยอยากนะ
ปวดหัวเอาคักเลย เนี่ยเพิ่นเปลี่ยนไฟใหม่ครับไอ้ตัว
ไอ้มามักแล่นรถน้ำเวียนเสียใจไอ้มักแล่นเดือดเนี่ย
ปกติจะเป็นแบบของผมนะครับเนี่ย
ห้างเสียกัน
อันนี้เราไปซื้อใหม่ได้ข้างเดียวเดี๋ยวก็เหลี่ยมดีแล้ว
ฝากเขานะครับฝากเขา ตีแบบนี้
ร้อยเดียวนะครับนี่เป็นไงซื้อได้วะ จะบาทเหรอ
เอา
ที่จริงอ่ะผมเห็นคันเบอร์16เห็นแล้วเห็ดไอ้แป้นเหล็กออกมาตัว
ไม่อันไอ้ก็คิดว่า
แล้วเห็ดแป้นเหล็กออกมาเนี่ยแล้วมาเห็ดตั้งแท้ๆขึ้นละ
เป็นไงครับว่า
โอ้แก้วแก้วแก้ว โอ้มีไฟแมบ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 ว่า สีเขียว โอ้ยมาบังไว้ทั้งข้างมันบ่เห็นเนี่ยนะเนาะ มันเห็นตั้งแต่ทางตรงแล้วนะ แต่ก็เห็นหลอดนี่โอ้ยบ่นั่นดอกมันต้องตั้งวะ
ไม่สนิทเลยแม่นต้องตั้ง
ต้องตั้งต้องตั้ง
อยู่มีเวลาต้องมันมีบันไดมีอย่างนี้ไหมเนาะ
เออมันต้องเอาอันเหล็ก
ไม่เฮ็ดเอาเฝ้าตรงเขาขายเถอะ
เฮ็ดเหล็กเฮ็ดเป็นฉางมา ต้องเฮ็ดเป็นเหล็ก ปิดไว้ปิดไว้งามกว่าของผมแล้ว <laughs> แต่ก่อน คันนี้ใส่สเกิร์ต ก่อนมูนี่คันเนี่ย นะครับ
ได้สอง
ใส่ได้มือเดียวเดียว
การ
<laughs> แตก <laughs> ช่วงนั้นหน้าฝนดีเนาะใส่สเกิร์ตยางดีว่ะใส่แป้งอยู่นี่แหละนะเลียลงไปสาไทยน้ำท่วมครับพี่น้อง <laughs> สเกิร์ตแตกเลย <laughs> ได้พอเที่ยว
แม่นกูน้ำเนาะ
โอ้ย <laughs> แต่จะได้อย่างนี้แหละอุตส่าห์เอาไว้มาเป็นปีดิ เพิ่นเอาไว้บ้านเป็นปีนะครับบ่ยอมใส่ย่านมันแตกย่านมันเก่าว่าซั่น เอามาใส่ได้เที่ยวเดียวบ่พอเที่ยวทำเรือลงไป แตก แต่ว่าพูดถึงมันเอาไปเค็มได้เนี่ยเห็นไอ้คิมไปเค็มอ่ะ แต่ว่าเฮาต้องตอนนี้เฮาใส่ตอนนี้เฮาต้องถ่ายรูปก่อนแม่นบ่ ต้องถ่ายรูปเฮ็ดประกันให้เขาเห็นซะก่อนแน่เนาะ
ตอนที่ประกันท่านเขาเห็นเป็นรูปเมื่อกี้ก็ได้
เออเพราะว่าของผมตอนนี้บ่ทันได้ดอกแต่ว่าเดี๋ยวต่อประกันปีหน้านี่แหละได้แท้ เดี๋ยวถ่ายรูปแบบนี้ไปเขาเห็นนี่ก็ได้เลยครับนะ มาอีกแล้วครับเสี่ยอาร์ตครับผม เสี่ยอาร์ตคนโก้บลบือครับ มื้อนี้เอาผู้ใดมาอีกน้ำผู้เสี่ยอาร์ตอ่ะอื่นดิเว้าเล่นได้หยอกหยอก <laughs> คุณครับ วันโวเสี่ยอาร์ต ขึ้นเรียบร้อยนะครับ ปลายทางก็ จะมีแป้งลูกเล็กด้วยนะ แป้งลูกเล็กก็น่าจะเป็นพวกเขาเจ้าเข้ามาหลังๆน่าจะได้ใส่แป้งลูกเล็กเพราะว่ามันมีรถใส่ลูกน้อยเพิ่นลูก50ครับ พวกเขามาก่อนเพิ่นก็ให้ขึ้นจัมโบ้เนาะ อันนี้ก็บ่ได้เรียกดอกครับแต่ว่าเพิ่นให้อันนี้ก็เอาอันนี้เอาอันใดก็ดีกันแหละครับของพวกผมนี่สิไปสาไทยครับนี่ ลูกน้อยไปลาดกระบังครับเสี่ยอาร์ตคนโก้บ่ละบือ <laughs> ไปไหนมั่งไหน สาวไทยครับ ถ่ายอยู่แล้วว่าถ่าไปจะโดนเหรอดิน่ะ
ไปดูดิ
เอาถ่ายอยู่ไหมถ่าวะน่ะ
ไปดิ
ไปใส่ ยัง <laughs> มาก็ไปเจ้านาย ฮะ มาก็ไป
มาคนเดียว
งั้นวะ มาคนเดียว
ไปไล่สดออกอากาศก็นี่เสียตับ ไม่มันเข้มขัดเข้มขัดมันเข้มขัดด้วย โอ้ แค่ของแค่ของแค่
เบิ้งหูส่ง เบิ้งเกลียวครับ <laughs> แก้วอ่ะ น่ะ ทนก็ของแท้จากโรงงานเนี่ยนะเสียกไอ้ เสียกมัดไอ้เฟียงนั่นไหม ไอ้อันฟางไอ้นั่นไหมฟางอันมูกระเจ้าเห็ดเฟียงเป็นก้อนไหม นู่นครับรถพ่วงเอามันมาส่งครับ เต็ม
บรรยากาศฝนตกบ่เนี่ย
บ่เหลืออ่อนเอาปะเนี่ยท่านกระพงกระล่างรถตอนเนาะ
70 71
นี่ครับมาถึงก็มาแกล้งคิวครับ
71
เสียอาร์ตคนโก้บลบือ
2021
เอาเสียมาใส่คืองามเลย
2021
เสียบลบือไหมโอ้ FC บลบือครับ ไปเอาวัดป่ามาใส่
ฮะ
<laughs> วัดอะไรนะ
มันน่าดูนตัวเนาะ
วัดพระธาตุนาดุลเด้พระธาตุนาดุลคือที่บลบือ
อ้าวผมบ่ได้เบื่อตัว
นาดุลกับนาดุลด้วยเอาบ่ โอ้มันเป็นของสารคาม
3458
นี่ครับผมก็ เดี๋ยวขออนุญาตอาบน้ำอาบท่านะครับเตรียมตัวเดี๋ยวรอพี่ยาวเดี๋ยวไปพร้อมกันนะครับอาจจะมีคลิปตอนกลางคืนด้วยนะครับจะเรียนน้ำกันเดี๋ยวผมต้องไปนอนแต่ก่อนเดี๋ยวเรียนบ่ท่านเพิ่นนะครับเพราะว่าปวดหัวจะเหลือเกินตอนเนี้ย วินหัวตึบตึบตึบอยู่ โอ้ไหวแล้วนะครับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ